แล้วกลับมาเข้าเรื่องของอ่าสถานที่ลุมพินีก่อนนะ
อ่า
ตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวต้องให้อ่าน้องลูกโป่งเป็นคนเล่าเนาะเกี่ยวกับที่มาที่ไปของสถานที่แห่งนี้แล้วกัน
ครับ
เป็นตัวแทนเพราะว่าคราวที่แล้วมาแล้ว
ก็เหมือนกับว่าการที่เราทำบุญที่เนี่ยนะคะ
อ๋อครับ
ก็เหมือนกับเราจะได้ไปทำบุญจริง ๆ ที่เนปาลเพราะว่ารายได้หรือว่าแผ่นทองอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะไปหล่อพระพุทธเจ้าน้อยนะคะ แล้วก็ที่นั่นเลยก็เหมือนกับเราแบบได้ทำบุญถึงที่ลูกบอกว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะว่าเราจะมีโอกาสไปเนปาลก็คงยาก
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเหมือนกับทำให้เราเนี่ยได้ทำบุญถึงที่เลยที่ง่ายขึ้น
ใช่ถ้าถ้าไปนี่ก็ลำบากนะฮะเพราะว่าเครื่องบินที่สองต่อนะ
อ่า เสียประมาณ
บินบินเฉียดเทือกเขาหิมาลัยนิดเดียวเองอะจริงมีโอกาสตกได้นะ
ใช่ ใช่ก็เรียกว่าห้าห้าหมื่นกว่าบาทกว่าจะได้ไปเพราะวันนี้เนี่ยได้สร้างทำบุญเหมือนได้ตักบาตรกับพระพุทธเจ้าเลยดังนั้นนะน้องๆหนูๆเนี่ยที่กำลังเรียนอยู่ศึกษาอยู่ตอนนี้เนี่ยก็สามารถจะไปกดไลค์ได้ใช่ไหมโดยที่ไม่ต้องไปเสียเสียเป็นเงินก็ได้ใช่ไหมครับและที่เป็นแฟนคลับของคชาแล้วก็ของลูกโป่งเองเนี่ยวันนี้มาก็ได้บุญแล้ว
ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เห็นไหมคะวันนี้ก็ไปบอกต่อด้วย
เดี๋ยวพูด อ่ะตอนนี้เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่อยากรู้
อ่ะ
ครับ
การทำงานทุกอย่างต้องมีอุปสรรคแน่นอนหรือในการดำเนินชีวิตประจำวันนะฮะมีหลักธรรมอะไรไหมฮะที่เป็นหลักธรรมประจำใจเลยว่าเออทำให้เราสบายใจและทำให้เราสามารถเดินต่อได้ในทุกๆวันนะครับ
อ่าคชาครับ
สำหรับผมนะครับ
ครับ
ผมว่าเวลาไม่ว่าเราจะทำงานอะไรก็ตามนะฮะไม่ว่ามันจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่เราควรมีสติกับทุกๆงาน
ครับ
เพราะว่าแน่นอนว่าการทำงานมันมีอุปสรรคเข้ามาอยู่แล้ว แต่ถ้าเรามีสติเนี่ยอย่างน้อยเราก็จะไม่เผลอพลั้งพลาดทำอะไรที่มันไม่ดีออกไป
ครับครับ
ครับผม
นี่มีสติไหม
ครับ
นี่มีสติไหม
มีมีมีอยู่
สติไหม
อ๋อมีอยู่
มีอยู่
โอเค
นะ
อ่า
อ่าลูกโป่งครับ
อาลูกโป่งบ้าง
ก็จริงๆลูกโป่งก็คิดว่าเราเหมือนทำงาน